อืม เออ นี่ปลาเข็งนะปลาปลาปลาขาวน้อยเอาเนี่ย ปลาอะไรกินแบบนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ ครับกะสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้าๆและก็ท่านผู้ชมซื่อผู้ทุกคนนะครับครับมื้อนี้กะมาพบกับผมจ่าเทิงสายฟ้าฟิชชิ่งคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ครับมื้อนี้กะพามาอยู่หมายหนองหมู่บ้านคือเก่าครับหมายประจำที่เคยมานั่งนะครับกะมื้อนี้กะ กะมาเฝ้าเครื่องสูบน้ำน้ำครับสูบน้ำใส่สวนครับกะนั่งนั่งนั่งเฝ้าเครื่องสูบน้ำน้ำครับครับมื้อนี้กะ ลงไปสักพักแล้วครับถือว่าได้แต้มแล้วนะครับถือว่าบ่เหี่ยวมื้อนี้รู้สึกว่าสิกินดีนะสิกินดีนะมื้อนี้ เพราะว่าปลากะบ่บ่บ่กินมาหลายหลายงวดแล้วครับงวดนี้อาจจะ ปวดแขนก็ได้ อาจจะเป็นได้ครับ <laughs> แต่ว่ารู้สึกว่ากินดีครับกินดีแล้วก็ก่อนที่ไปตกปลาครับผมก็ต้องขอขอบคุณ น้าครับ น้าอำพลนะครับน้าอำพลนะครับก็เดี๋ยวผมขึ้น เฟซให้เพิ่นนะครับเพิ่นก็ส่งเหยื่อนี่ครับเหยื่อ เหยื่ออะไรเนี่ยเหยื่อไซโก้เหยื่อไซโก้บ่ เหยื่อไซโก้ เหยื่อไซโก้เหยื่อตกปลาไซโก้สูตรปลานิลครับเพิ่นว่าปลานิลกินดีเพิ่นส่งมาให้ ให้ลองใส่เบิ่งครับ ถุงหนึงครับถุงหนึงเพิ่นส่งมาถุงหนึงลองใส่เบิ่งกะ กะมาติดตามรับชมเบิ่งครับว่ามันกินดีบ่ เหยื่อที่น้าๆส่งมาหรือจะเป็นเหยื่อผมกะผมกะบ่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 เคยการันตีว่า กินดีนะกินดีนะอันนี้กินดีนะผมบ่เคยเว้าครับเพราะว่าการตกปลา มี เขาเรียกว่ามีหยังอ่ะ มีองค์ประกอบหลายอย่างครับ ทั้งเหยื่อทั้งสภาพอากาศทั้งไม้ทั้งปลา ถ้าเหยื่อเทพจังใดปลาบ่กินบ่มีปลาปลาบ่เข้ากะคือเก่าครับ ก็เลยผมก็เลยบ่ บ่เข้ม บ่เข้มก็ก็เบิ่งเอาครับเบิ่งเอาว่าแม่นจั่งใดกินดีหรือบ่กินหรือจั่งใดก็เบิ่งเอาครับเหยื่อแต่ละอันผมสิบ่เข้มว่า กินดีบ่บ่กินดีบ่ผมบ่เข้มตั้งแต่เหยื่อเจ้าของไปล่ะผมก็บ่เข้มครับมื้อถึงจะได้หลายหรือบ่ได้ ยังไงผมก็บ่เข้มครับเรื่องเรื่องเหยื่อครับก็ให้นั่นนะ <laughs> พิจารณาเอาเองครับไปก็แต่ก็ต้องขอขอบคุณน้าอำพลหลายๆครับที่ส่งเหยื่อมาให้ลองใส่เบิ่งไปไปติดตามรับชมเบิ่งครับ ว่าสิเป็นจังใดมื้อนี้สิปวดแขนบ่หรือสิได้ซ้ำนี้ก็ไปลุ้นนำกันครับไปตกปลาครับยาวครับยาว มาเบิ่งมาสิได้ซ้ำใดครับ ก็ขัดใส่คือเก่าครับมื้อนี้ กะสิตกด้วยระยะ สองจุดเจ็ด คือเก่าครับไม้นี่ กะมีนานา หลายท่านเพิ่นว่าตกสามหกแน่ตกสี่หาลองเบิ่งแน่ตกไกลๆตกลึกๆเบิ่งก่อนแน่ ลองแล้วครับลองแล้วลองทุกระยะแล้วตกไม่ได้สำหรับไม้นี้นะครับตกบ่ได้เลย อันนั้น ปลากระเฉดครับปลากระเฉด ปลากระเฉดมันลงไปในพื้นน่ะเต็มเลยตกบ่ได้เลยลองลองลองทุกระยะแล้วครับตกได้แค่สองเจ็ดครับ เอาสองเจ็ดนี่นะครับมา กินกินดีครับตอนนี้กินดี กินดีครับกินดี ก็ได้ไปหลายแต้มแล้วนะครับได้หลายได้ไปหลายแต้มแล้ว ก็มื้อนี้ก็สิเสียง ดัง รบกวนแน่นิดนึงครับเพราะว่ามันเสียงเครื่องสูบน้ำครับสูบน้ำใส่สวนครับ สูบน้ำใส่สวนบักเสดาครับ เนี่ย มันเปิดกล้องคือบ่ บ่ค่อยกินเนาะบัดนี้ บัดเปิดกล้องคือบ่ค่อยกิน ถอนหรือเปล่าถอนหรือเปล่าถอนหรือเปล่าโอ้ย มันคือว่าเป็นอันนี้บาทนี้ ห่วย ตอนแรกคือตกปลานิ่นดีๆอยู่ครับ สามสี่แต้มคือเป็นปลานิ่นอยู่ คือได้แต่ปลา เข่งเนาะบาทนี้ครับ คือได้แต่ปลาเข่งบาทนี้ โอ้ปลาพุ่น ปลาตัวใหญ่อยู่พุ่น เปิดกล้อง เปิดกล้องไม่กินน่ะ อ๋อ ยังเป็นปลาเข็งอยู่ครับ แต่ว่าตัวนี้ตัวใหญ่ เก็บไว้ซะ เก็บไว้ก่อนครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ ปลาเข็งก็ได้ พอเปิดกล้องบ่ได้เรื่องเลยครับ พอเปิดกล้องบ่ได้เรื่องเลย อีหยังบาดนี้ คือเป็นจังซี่ <laughs> เปิดกล้องมาบ่กินเสย โอ้ย อีหยังกันนี่ เซ็งเลย เดี๋ยวสักหน่อยไป เบิ่งน้ำก่อนครับ โอ้ อะไรวะ ถ้าไม่วัดก็ไม่วัด ไม่ได้วัดบ่เบิ่ง ขอหนึ่งก็วัดมา ขอหนึ่งก็วัดมา เออ นี่ โอ้ย ยังไม่จบอีก อ๋อ มีไซส์อยู่ เอาเก็บไว้ก่อนครับ เผื่อมันได้เยอะ ให้ผู้เฒ่าไปปน โอ้ย อะไรเนี่ย เอา เดี๋ยวสักหน่อย ไปเบิ่งน้ำก่อนครับ โอ้ย เปิดกล้องปุ๊บ ไม่กินเลย ยัง ยังบ่ได้ปลานิลสักตัวเลยครับ อะไรเนี่ย อะไรของเขาเนี่ย อืม เออ มีหน่อยสิเฮ้ย มาแล้วครับ มาแล้วครับ แต้มแรกมาแล้วครับ โอ้ย กว่าจะมา หายไปเลย มา กว่าจะมา กว่าจะมา อะไรเนี่ย อืม ไม่ได้ดู โอ้ย หันแป๊บเดียวอ่ะ ห่างเลย ห่างเลย เอา อะไรเย้ยเซ็งเลย มาตัวหนึ่งแล้วก็หายเหรอ มาตัวหนึ่งแล้วก็หายอ่ะ ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ เอาเดี๋ยวไปเบื้องน้ำก่อนครับโอ้ย ป่าเปิดกล้องมาป่าบ่กินเสย งงเลย อะไรเนี่ยมามาอีกตัวหนึ่ง มีเบื้องน้ำแล้ว นี่ ยังปลาเค็งโอ้ยยังมาหลุดอีก มาครับ ลุยต่อ โอ้ ว้ายว่าสิวัดแบบปวดแขนเลยนะมื้อนี้ เปิดกล้องปุ๊บเงียบกิ๊บ มันเป็นอะไร กะว่ามันจะกินดีอยู่นะ ทำไมมันร้อนอย่างเงี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเม็ดอะไรเม็ดอะไร เม็ดอะไรเม็ดอะไรเม็ดอะไร แต่มีตัวมากินเบาๆปลาเข็งหน่อยวะ มีตัวมาเล่นเบาๆเนี่ยปลาอะไร วัดก็ไม่ติด ปลาน้อยหรือเปล่า ปลาขาวหน่อยเปล่าครับ นี่ปลาเข็งนะปลาปลาปลาขาวน้อยเนี่ย ปลาอะไรมากินแบบนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้มันมันกินเข้าสองตัว มันเลยยึกยักยึกยักครับ มันปลาไอ้เข็งน้อยเข้าด้วย ว่าอยู่ทำไมมันยึกยึกยักยัก ใส่ได้อยู่ได้อยู่เก็บไว้ เดี๋ยวค่อยเลือกอีก คนหนึ่ง หาตัวยาก ยังไม่จบอีก เฮ้ย โอ้ อะไรวะครับ งงเลย อยู่ๆก็แม่ เบ็ดลาบ่ ไม่ลานะ หลุดซ้ำ มาครับ เปลี่ยนเบ็ดแล้ว อ๋อ รู้ รู้แล้วครับ รู้แล้ว เป็นหยังคือลา มันบ่ได้ ถือปลาใหญ่อีหยังหรอก รู้แล้ว มันยกบ่อยโพดครับ ยกหลายตัวละ ยกหลายตัวก็เฮ็ดให้เบ็ดมัน ล่านิดนึงคือกันครับ <laughs> ต้องตักแล้วครับ ต้องตักละ ยกบ่อยๆก็บ่ดี <laughs> เบ็ดสิล่าครับ เบ็ดมันจะงอ ตัวไม่ใหญ่แต่ยกบ่อยๆก็ไม่ดี เบ็ดก็จะลา โอ้ครับ นั่งอยู่จนค่ำครับ บ่ได้ตัวเลยครับ โอ้ คาดการผิดครับ <laughs> คิดว่าสิ หาบนะมื้อนี้คิดว่าสิหาบนะ เพราะว่าตอนยังบ่เปิดกล้องอ่ะ สี่ห้าตัวน่ะ ดึงเอาดึงเอาเลยครับ ติดต่อเนื่องเลย พอเปิดกล้องแล้วเงียบกิ๊บเลยครับ งงเลย หายไปเฉยๆเลยครับ หายไปเลย แต่มันมีปลาอีหยังขึ้นอยู่นะครับ คล้ายๆชะโดอยู่นะ ขึ้นวนๆอยู่ ข้างนอกนะครับ ย่านเป็นชะโดอยู่ครับ ก็หายไปเลยครับ หายไปเลย หายไปเลย โอ้ย ไม่เป็นอย่างที่คาดเลยครับ รอดกระบุญแล้ววันนี้ แต่ไม่มีเหรียญเยอะครับ แต่ว่ารู้ว่าปลาอย่างครับ เหรียญ ซับบ่ติดน่าจะเป็นปลาขาวหน่อยครับ เออ ผ่านแล้วผ่านแล้วครับวันนี้ <laughs> คาดการผิดครับ คิดว่าสิหาบมาได้ โอ้ ครับมื้อนี้คงสิ เรียบร้อยดีครับ โอ้ย <laughs> ไม่เป็นอย่างที่คาดการเลย นี่ก็หาโมงแล้วครับ เอ้า เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เอ้ย ตัวอะไรวะ โอ้ย ปลาขาวน้อย เจอตัวละ เกล็ดเล็กมาก ว่าอยู่ปลาเอียงมาเล่นทุน ครับสำหรับมื้อนี้ก็คงสิหมดเวลาเพียงส่ำนี้ครับก็สักหน่อยไปปิดเครื่อง เพราะว่าน้ำพอแล้ว ก็โอ้โหมื้อนี้ครับโอ้คาดการผิดครับคาดการผิดแต่มันก็โอ้โห ตอนยังบ่ได้เปิดกล้องครับ ไอ้ที่แต้มที่ได้ตอนนี้ก็สิบกว่าแต้มอยู่นะครับได้สิบกว่าแต้มตอนที่ยังบ่ได้เปิดกล้องนะครับก็คือแบบ แต้มแบบ <laughs> มามาต่อเนื่องเลยนะครับปลานิลนะครับใส่งามๆเลยก็ยิ้มแล้วครับยิ้มแล้วว่าสิได้หาบแท้มื้อนี้ พอเปิดกล้องปุ๊บ เรียบร้อยไม่มีแต้มเลยครับตั้งแต่ ตั้งแต่นู่นมาถึง ตอนนี้ยังไม่มีแต้มเพิ่มเลยครับโอ้โหสุดยอดมากสุดยอดมากครับเอาเดี๋ยวมาตามตัวครับผมว่ามันมีของใหญ่อยู่เดี๋ยวเจอไอเนี่ยมันมันบ่ค่อยลงไปกินครับเดี๋ยวเจอเบ็ดไม้ไผ่ เกี่ยวไส้เดือนเบิ่งถ้ามีไส้เดือนหาไส้เดือนก่อนครับมา สำหรับมื้อนี้ก็คงสิพอส่ำนี้แล้วครับ <laughs> บ่แฮวกับบุญมื้อนี้เอาพอได้พอได้ต้มแรงอยู่พอได้แล้วแรงอยู่ไปครับ คงสิพอส่ำนี้ละ สำหรับผู้ที่เขามาเบิ่งเขามาชมคลิปวิดีโอนี้จนถึงเวลานี้จนถึงตอนนี้กับผมก็ต้องขอขอบคุณขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวยกันสู้ผู้ทุกคนครับสำหรับวันนี้ก็คงสิกล่าวคำว่าสวัสดีครับ